เลยครับ ชื่อว่าทีเด็ดนี่อยู่ที่แข้งขวา ตบฮุกซ้ายนะครับเจมส์โดนไปมีผงะเล็กน้อย โอ้ขยับออกแข้งซ้ายดีเลยครับ
โอ้โหดูแล้วคือไม่ได้ตัวใหญ่สูงอย่างเดียวนะ
นั่นไงครับ
โอ้
นั่นไงครับ
ยหมัดเดียวหลับครับ กรรมการไม่ต้องนับครับ โอ้โหฮุกซ้ายเน้นๆเลยครับทีเด็ดของเจมส์ฮันนี่
นะครับหมัดฮุกซ้ายพิฆาตของครับเตะรวบลงไปก่อนนะครับ ก็เตือนเลยนะครับเพชรบ้านไม้นะครับโมยประหยัดอาวุธครับก็โดนเลยครับฮุกซ้ายนี่หงายหลังตึงเลยครับโดนเต็มสันหมัดครับ
ครับคืออาจจะดูไม่แรงมากนะแต่ว่ามันได้จังหวะ มันตรงจุดพอดีครับนี่ฮะป๊อปเข้าให้ครับโอ้หงายท้องถึงครับ โอ้โหมันสวยงามจริงๆครับฮุกซ้าย นี่ฮะกรรมการนับแค่หนึ่งพอครับยุติเลยครับ กรรมการบุญเลิศแก้ววิทักษ์ดูจากท่านอนแล้วน่าจะนอนยาว